ร้อยเรื่องเมืองล้านนา ต๋อน เปิดตำนานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ขุนเขาแห่งความรักตี้บ่สมหวัง เหนือสุดแดนสยาม เป๋นตี้ทราบกั๋นดีอยู่แล้ว ว่าจังหวัดเจียงฮาย เป๋นจังหวัดตี้ตั้งอยู่ในบริเวณเหนือสุดของประเทศไทย แต่สิ่งตี้น่าสนใจ๋กว่านั้น คือภูมิประเทศและภูมิอากาศของจังหวัดเจียงฮายนั่นเอง ตี้เป๋นจุดดึงดูดหื้อนักท่องเที่ยวในภาคอื่นๆ เดินทางมาสัมผัสเสน่ห์ความสวยงามของภูเขา อากาศตี้หนาวเย็นในช่วงหน้าหนาว โดยแหล่งท่องเที่ยวตี้ได้รับความนิยมได้แก่ ภูชี้ฟ้า ดอยผาตั้ง ดอยแม่สลอง ดอยตุง นอกจากแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังสำคัญต่างๆ ตี้กล่าวมานั้น ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็ได้ก๋ายเป๋นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ตี้ผู้คนทั่วโลกต่างพากั๋นฮู้จัก จากเหตุก๋ารณ์ปฏิบัติก๋านค้นหาและกู้ภัย 13 คนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ ตี้ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เหตุก๋ารณ์ตี้เกิดขึ้นนี้ทำหื้อเริ่มมีก๋านเผยแพร่เรื่องราวต๋ำนานของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เกี่ยวกับความรักตี้บ่สมหวังของเจ้าแม่นางนอนตี้เกิดขึ้นในสมัยอดีตกาล วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดอยนางนอน ท้องที่ตำบลปงผา เนื้อที่ประมาณ 5,000 ไร่ มีจุดบริการนักท่องเที่ยวสองแห่ง คือบริเวณถ้ำหลวง บ้านน้ำจำ และบริเวณขุนน้ำนางนอน บ้านจ้อง มีสภาพเป็นพื้นที่ราบ ระหว่างหุบเขาหินปูนสูงชันเงียบสงบ ถ้ำหลวงเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ เจื้อกั๋นว่ามีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากมีความยาวกว่า 7 กิโล ปากถ้ำเป็นห้องโถงกว้างมาก ภายในถ้ำจะพบกับความงามของเกล็ดหินสะท้อนแสง หินงอกหินย้อย ธารน้ำและถ้ำลอด ตำนานดอยนางนอน เรื่องแรกตี้จะเล่าหื้อฟัง เกิดขึ้น ณ เมืองเชียงรุ้ง สิบสองปันนา มีเจ้าหญิงองค์นึ่ง มีรูปร่างงดงามเป๋นอย่างยิ่ง แต่ได้แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวัง จึงหนีต๋ามกั๋นมาตี้ราบใก้แม่น้ำโขง เมื่อเดินทางไปถึงตี้นั่น เจ้าหญิงตี้ทรงตั้งครรภ์ได้หลายเดือนแล้ว จึงเสด็จต่อไปบ่ไหว ได้บอกกับสวามีว่า จะประทับรออยู่ตี้นั่น สวามีก็บอกว่าจะไปหาอาหารมาหื้อกิ๋น อย่าไปไหน ชายหนุ่มคนเลี้ยงม้าก็ได้ออกไปหาอาหาร แต่ไปแล้วไปลับบ่กลับมาเสียที ผลปรากฏว่า ถูกฆ่าโดยทหารของพระราชบิดาของเจ้าหญิงตี้สะกดรอยต๋ามมา ด้วยความเสียใจ๋ นางจึงใจ๊ปิ่นปักผมแทงพระเศียรของพระองค์จ๋นเลือดไหลออกมาเป๋นสาย ก๋ายเป๋นแม่น้ำแม่สายในทุกวันนี้ และพระวรกายของพระองค์ตี้นอนเหยียดยาวจากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็ก๋ายเป๋นดอยนางนอนจ๋นเถิงทุกวันนี้ ถ้าเกิดได้เดินทางไปจังหวัดเจียงฮาย อำเภอแม่จัน จะพบว่ามีขุนเขาทอดตั๋วคล้ายกับผู้หญิงนอนยาวเหยียด ผู้คนเรียกกั๋นว่าดอยนางนอน ดอยส่วนตี้เรียกศีรษะว่าดอยจ้องหรือดอยจิกจ้อง เดิมทีดอยนี้เรียกว่าดอยท่าหรือดอยต้า เป๋นดอยของลูกชายปู่เจ้าลาวจก ตี้รอคอยพ่อ ดอยลูกถัดมาเรียกว่า ดอยย่าเฒ่า เป๋นของภรรยาของปู่เจ้าลาวจก ส่วนดอยอีกลูกนึ่งคือดอยดินแดง หรือเป๋นตี้ฮู้จักกั๋นดีในนามของดอยตุง โดยเจื้อกั๋นว่า ดอยทั้งสามนี้เป๋นตี้อยู่อาศัยเดิมของลาวจักรราช ผู้เป๋นต้นวงศ์ของพญาเม็งราย ก่อนตี้จะเคลื่อนย้ายมาสร้างเมืองหิรัญนครเงินยาง เหนือดอยดินแดงเป๋นตี้ประดิษฐานของพระธาตุดอยตุง อันเป๋นปฐมธาตุแห่งแรกของภาคเหนือ ตำนานตี้สอง ได้เล่าว่าเจ้าหญิงเมืองภูกามกรีธาทัพ ออกตามหาเจ้าชายตี้รักนาง นางออกรบและมีผู้คนล้มต๋ายมากมาย จ๋นขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆ จ๋นมาเถิงเวียงสีทวง จึงพบกับเจ้าชาย แต่ปรากฏว่าเจ้าชายได้หนีหายไปกับสาวสวยชาวเวียง จ๋นนางรู้สึกเศร้าสลดตรอมใจ๋ต๋าย ก่อนต๋ายได้ตั้งจิตอธิษฐานหื้อร่างของนางก๋ายเป๋นเทือกเขา ตี้จาวบ้านพากั๋นเรียกว่าดอยนางนอน น้ำต๋าตี้ไหลรินออกมาก๋ายเป๋นขุนน้ำนางนอน ส่วนไพร่พลของนางก็ก๋ายมาเป๋นชนเผ่าหลากหลายพันธุ์บนภูเขาแห่งนี้ ตำนานตี้สาม เกี่ยวกับพระธาตุจอมนาค อีกเรื่องว่า พญาครุฑได้ลักพาลูกสาวพญานาค มาแอบซุกซ่อนอยู่ในเทือกเขาแห่งนี้ พญานาคผู้เป๋นพ่อได้ออกตามหา ก็มาพบลูกสาวนอนกับอยู่พญาครุฑในบริเวณตี้เป๋นต้นน้ำ ปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระธาตุดอยตุง พญานาคจึงได้ขอลูกสาวคืน แต่พญาครุฑได้ขอแลกกับทองคำ ทุกวันนี้แหล่งน้ำตี้พญานาคนำทองคำขึ้นมาจากบาดาลมาแลกกับลูกสาวนั้นจึงเรียกว่าหนองตานาค บริเวณตี้พญานาคส่งทองหื้อกับพญาครุฑนั้นเรียกว่าหนองละกา ทองคำได้ถูกนำไปเก็บไว้ตี้ถ้ำทรายคำหรือถ้ำทรายทอง ก่อนกลับไปพญานาคได้สร้างพระธาตุจอมนาคหมายไว้ และนี่ก็เป๋นสามตำนานตี้เกี่ยวกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ปัจจุบันช่วงเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี๋ ถ้ำหลวงจะปิดบ่หื้อนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมภายในถ้ำ เนื่องจากมักจะมีน้ำหลากเข้าไปข้างใน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ สำหรับช่วงเวลาตี้เหมาะสมก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนนั่นเอง